คิดว่าใครแต่งให้
แต่งหน้าชัวร์ไหม
เอาพี่น้อง
โอ้ยกินหมูกระทะอ่านเขาอีกแล้ว
พรุ่งนี้เศร้าเรื่องจะกินอะไรเรื่องนี้เด้อ
ลำเพลินลำแพนมาแล้ว
เอาคือวางสั่น
พี่อุ้งอิงติดให้
น้องกลัวไหมมันเป็นไหมเนี่ย
ป๋อมแป๋มหันหน้ามาหน่อย เอาพี่น้อง
อยู่ห้อง
ยายไรจะมีจะมีหมาแล้วนะ
ทายว่าเซิร์ฟว่าองค์หญิง
ชื่อบักเคนบักเคนบักแคน
เอาอีกแล้วเก้าอี้เก้าอี้
พี่น้อง
เนี่ย
ช่วยหน่อย
เหล็กออก
เดี๋ยวเสียวเสียวเสียว
เป็นอะไรลูก
รถสื่อเศร้าสื่อเศร้าเลย
สี่หกหกสี่มาแน่นะวันนี้
พี่น้องจริงๆขึ้นเลย
เดือน บอกแล้วเหรอ
ใครไม่มีป่ะเรื่องหนูเป็นเหรอเขาทำยังไง
กลับบ้านก่อนเลย
เขาเล่นเป็นผีเหรอ
<laughs>
โรงเรียนเขาทำแบบนี้ใช่ไหม
ลูกสาว
คุยกันก่อนเนาะ
บอโจมาร่วมกันเหรอพี่น้องสามคน
อะไรก่อนนี่หลักเริ่มมาคลิปร่อนตาลเลยนี่อ่านี่สวัสดีค่ะเนี่ยเบื้องนี่เบื้องนี่ของจริง ต้องแก่เพลงให้เป๊ะนะไทยรถแห่เออต้องแก่เพลงให้เป๊ะนะ เนี่ยเบิ้งเบิ้งนี่อีหลาฝากถึงว่าถ้าจะเอาภาพไปทำปกหาภาพสวยๆหน่อยนะ
อย่าแกล้งลาร้ายดิ
อย่าแกล้งลาร้ายฝากไปถึงช่องจานชงด้วย เออจานชงโอเคโอเคเจอกันโอเค
เขาไม่รู้
ปกติมันขึ้นเองเด้แต่ว่าไม่เคยขึ้นเป็นรูปตัวเอง
แต่บุญไปดู
โทรศัพท์พี่หมอนค่ะ แต่อุ้งอิงยึดยึดครองค่ะรูปนี้งามงาม
รูปรูปนี้เราถ่ายเอง
โอ้พี่พี่หมอนใช้กล้องหนูไปโหลดมาแล้วหนูก็ไม่ได้เหมือนพี่หมอน
ให้ทำอยู่ทุกวันทุกวันค่ะ เราก็เห็นได้ว่าทั้งซ้อมเอ่ยเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
มันยังไม่ตีเธอไหน
สิบแปดครับสิบแปดถูกต้อง สรุปแล้วคือวันนี้เราจะมีแถลงการณ์
สองทุ่มครึ่งจ้ะสองทุ่มครึ่ง
อ๋อคุณหมอนเองรู้ไหมว่าจะทำอะไร
คะ
เขาจะพูดอะไรรู้ไหมบอกได้ยัง
รอแถลงการ
อ่าโอเคทุกคนครับคันแม่นคลิปนี้ปล่อยไป
ก็คือไม่มีใครรู้ ที่จุ๊จุ๊คือไม่มีใครรู้
โอ้ยมาบ่ให้ปาก
เออบ่ฮู้
เหมือนแบบมีความรู้แต่ไม่บอกใช่ไหมจริงๆไม่ใช่ปลอมเฉยๆไม่รู้เรื่อง
สอง ครับวันนี้บอสโจมีข่าวด่วน
เรารู้พร้อมกันครับ
เรารู้พร้อมกันค่ะเดี๋ยวนะ
พี่มันแบบง่วงนอน
สู้สู้เด้อลำเพ
ลำเพลิน อันนี้ลำเพลิน
เนาะลำเพลินนี่ลำเพลิน
ลำเพลินตัวเล็กๆ พี่ลำเพลินตัวสูงสูง
ดูด้วยหนูจะมา
ๆดูเหรอ
ซ้อมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไม่มาหาแรงผู้ชายมันมีมันมีอันนั้นด้วย
ใช่ ใช่
เออผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายสิไปครับ
ยายไรเป็นผู้ชายไหมยายไรเป็นผู้หญิงลำเพลินบอก
เบิ่งฮับกูบอกพ่อการชัยกำลังนวดเดี๋ยวผมตัวดินี่
เปลี่ยนแล้ว
ไปแม่เพิ่นเดินผู้ชายเป็นเจ้าของน่ะ เอ้าอยู่ตรงไหนครับ
ยกของไปยกของปล่อยผู้ชายเนี่ยนี่
เดี๋ยวผู้ใด
พี่เบ๊ถึงไหนล่ะ
ถือกล้องอย่างนี้
จะเอาไปเลย
จะเอาที่ปิดปิดคลิปให้ผมบอกดิฟ้า
ที่จริงเจ้าต้องไล่ตั้งแต่ตีนขึ้นมาให้พอ
เขาไล่แล้วอีผากมึง
บอก
เขาหมดเป็นตีนแล้วโทษนะครับ
ไปเลยจ้า
เขาว่าผู้ใดถือไม่ใช่ไล่ดานี่สิรวยบอกเขาว่า
แมนมันจ้ะ
ดามาจากปีแล้ว
ดามาปีหนึ่ง
มันมีเงินหลายเลยดิเอาอีหลี
ใส่หนีเบิดกับพ่อแล้วพอ
อืม
บ่พื้นเงินนี่หาใส่ไปหนาแต่ว่าบ่พื้นหนี้นี่ใส่ยามใดก็ต้องใส่เพราะว่าหนี้
มีเงินหลายแล้วอีหลามีแฟนคลับหลายแล้ว
ไอ้เธอนึงก็ได้แสนละอะแสนเลย
เพราะว่าดีแท้
ปวดหัวสองแสนเลยอ้าว
เออแต่ยายไรก็ตดใส่เด็กๆหรอก
ทำไมเราเพลินเบ้าอย่างนั้นล่ะ ใครจะไปหาตดเออเออทำไมมาค่ำเลย
ก็บอกว่าซื้อของเยอะเลยจ้ะ
พรุ่งนี้ไปเซเว่นไหม
ไม่ไปค่ะ เพราะว่าเธอจะติดฉันทุกวันจะ
ไม่ต้องก้มนะ
วันเลยนะ
ไม่ต้องก้มนะ
ไปเอาคูเปอร์มาหน่อยค่ะไปเอาคูเปอร์มาหน่อย
มาก็ไม่เล่น เอามาก็ไม่เล่น
อู้
อยากเล่นนะ
แข็งแข็งละ
เรือเล่นกับแคนน้องแคนหมายหมายใหญ่
เดี๋ยวคูเปอร์มาพรุ่งนี้คูเปอร์มา
หมาใหญ่ตาสีฟ้าหน้าเหมือนฝรั่งเลย
คูเปอร์มาแน่
ฮะ
ตาสีฟ้าหน้าเหมือนฝรั่งเลย
คูเปอร์เหรอ
ลูกลูกใหญ่ๆ
ลงให้น้องเขาก่อน ชื่อว่า
บักเคนบักแคน
แคน
น้องแคน
บักน้องแคน
ได้ไลน์มีน้องใหม่แล้วนะ
น้องแคน
ๆลำเพลินยังเป็นคนเลี้ยงเองเลยไหม
ให้ยายเลเลี้ยงคนเดียว
ยายไรจะตดแตกไหมเนี่ย
ไม่ตรวจแล้วขี้แล้ว
ยายไรไม่ตรวจหรอกยายไรเยี่ยมแล้ว
เยี่ยมแล้วอืออือเร็ว
เพราะนั่นกับพี่น้องค่ะ
เฮ็ดนี่ไหนได้นี่เด้อ
ยายไรชอบปวดตูด
ความสามารถหลากหลาย นวดก็ได้
ยายไรชอบปวดตูด
แล้วแพ้ไปไหน
ยายไรชอบตดให้ลำเพนลำเพลินได้ได้ยินไหมลำเพลินได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เพราะว่าตูดไม่มีเสียง
ตดไม่มีจ้ะยายไรทำไมไปตดให้หลานดมอย่างนั้นล่ะ
ดื้อ
ไอ้เง่าเดี๋ยวจะกินอะไรไอ้เง่ามันเนี่ย
ดีแล้ว
สี่
แล้วใช้ยังซ้อมเครื่องอะ
น่าได้แต่สองเครื่องบ่
มีแห้งไร
พรุ่งนี้บวงสรวง
ร้านเนี่ยของแท้
ไปห้ามไปฟันบักอือ
นี่บอกเขาว่าหนาก็บังอือตกรถเลยให้ลองเห็นรถลงพื้น
แตกประสันเดอกระจุย
หนา ก็บังอือตกรถ
พี่อุ๋งอิงไปไหน
พี่อุงอิงไปไหนไม่รู้
เออ
พี่อุงอิงไปไลฟ์สดหรือเปล่า
อาตาเออาตาเอ วันนี้ไม่มีของมาฝากเลยวันวันนั้นบอกเอาของมาฝากนะเบนพี่เบนจำได้หรือเปล่า
แล้วแพทไปไหนนี่
เดี๋ยวไปเซเว่นโอเค
ถ้าทุกคนบอกเยอะอะยายหนูก็ไม่จะไม่ไม่ให้หรอกนะ
ไม่ให้หรอกนะ เออ อย่าบอกกันใช่ไหม ถ้าจะให้จะให้อย่าบอกกันใช่ไหม
เห็นเงินเตือนแรกยังแบบบ่ไอ้ลำเปิ้น
เอาเอาเอา
เอาอยู่เว้าเจ๊ะเจ๊ะ
เพลินลำเพลินคะ
ก็อยู่แล้วก็อยู่ทั้งหมด
ฮะ
เอา
อย่าไปทำการบ้านนะ
มีการบ้านด้วยเหรอ หนูมีการบ้านเหรอ
ไม่ ไม่
แต่ว่าแซ่บกูเกิดแล้วเนาะ
อืม อุงอิงไปไล่สดแหละพี่น้องท่านใด
แล้วต้นใส่
ไล่สดในห้อง
ดังประสงค์ในใจไม่ต้องให้หลายครับพี่น้องครับวงหนึ่งวงหนึ่งไม่ต้องทำอะไรเยอะครับร้อยไหมอย่างเดียว
แล้วเจอกันค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ